สวัสดีครับเพื่อนๆหรือลูกค้าทุกท่านนะครับที่ใช้ซิมรายเดือนนะครับที่ใส่ไว้ใน Play Store ของ Samsung Oppo Vivo Huawei นะครับยังไงต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็พยายามอยากให้ลูกค้าเอาออกนะครับ ลองเช็คดูดีๆแล้วกันนะครับผมโทรศัพท์มือถือนะฮะใส่ทิ้งไว้นะครับ เนื่องจากลูกเรา สามถึงเจ็ด ขวบนี่สามารถโหลดและติ๊กอะไรค่าต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวนี้ใน YouTube เขามีสอนกันหมดแล้วฮะเด็กพวกนี้สามารถกดแล้วโหลดของเราได้นะครับ ผมเองก็โดนไปประมาณ สองถึงสองพัน บาทถึง สามพัน บาทนะฮะก็โดนลูกจัดไป เนื่องจากว่าโบเบอร์ของเรานะครับ ก็ไปผูกกับพวก พร้อมเพย์ Play Store พร้อมเพย์อะไรของเราธนาคารอะไรไว้อย่างเงี้ยครับเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์ได้เนาะก็รำคาญยังไงก็ต้องจ่ายนะครับเพราะว่าเเขาก็เป็นแค่ตัวกลางนะทาง เอ เอส ดี แท็ก และ True เขาก็เป็นแค่ตัวกลางนะเขาจะบอกว่าอย่างนั้น ถ้าเราจะจะใช้เบอร์เดิมเราต้องจ่ายอย่างเดียวครับ ต่อให้เป็นหมื่นพี่ก็ต้องจ่ายนะยังไงก็ลูกค้าต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ไปติ๊กออกให้หมดนะฮะตรงที่เมนูเนี่ยวิธีการชำระเงินนะฮะเราก็ติ๊กออกจะเหลือไว้ก็ True Wallet เนี้ยก็คือต้องเติมเงินเอา แต่ใคร True Wallet เงินเยอะๆก็ต้องติ๊กออกให้หมดฮะเดี๋ยวเด็กๆ หรือลูกๆเอาไปโหลดนะเข้าไปที่ตั้งค่าการชำระเงินแบบนี้ครับแล้วมันก็จะวิ่งไปหน้านี่ฮะให้กดลบออกเลยครับผมไม่ต้องอากลัวมีปัญหาอะไรนะครับลบออกก็คือเขาก็จะไม่มาคลิกเนี่ยเราได้ หรือเราสามารถโทรไป cancel โทรไปกำหนดค่า การใช้จ่ายของเราใน เอ เอส ดี แท็ก ทู ไว้ด้วยก็ดีนะฮะว่าใช้วงเงินในการโหลด Play Store ไม่เกิน ห้าร้อย บาท เกิน หนึ่งพัน บาทอะไรเงี้ยนะฮะก็บอกย้ำให้เขาล็อกไว้ด้วยก็จะเป็นการช่วย save เรา สอง ชั้นนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูแลแล้วเช็คกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ